รู
มี3 รู
แต่ต้องมีอีกสองตัว
เปิดแล้วนะ เปิดหน่อยแต่มันมีตัวเดียว
มีกี่ตัว
สี่รู มีแค่สี่รูห้ารู
ได้อีกแล้วนะครับ อ้าวเราจะไปหารูใหม่
ไม่เลยเดี๋ยวนี้จะเอามา
เว้ย เดี๋ยวให้น้องจะก็ไม่นอนอันนี้จะ
ไม่ต้องเทน้ำดูนี้แล้วมึง
แค่นี้
เอาดิไม่ดู
อยู่ด้วยกันนั่นน่ะ
มึงเอาไปให้มันเพื่อ มันมีตัวเดียว เอาดิน่าชื่อดิ บายไปห้ารู
ไปข้างใน ซื้ออะไรพูดตัวชื่ออะไร ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเชนด้วยนะครับก็ในวันนี้นะครับ ผมจะมาดูเด็กๆเขาขุดจิ้งหรีดหรือว่าจิ้งกงนะครับก็มีพี่ FC ทุกคนที่อาจารย์ดูลงคลิปแล้วก็พี่ FC ทุกคนเขาอยากจะได้จิ้งหรีดนะครับก็วันนี้ผมก็เลย จะมาถ่าย เด็กๆที่ตอนนี้เด็กๆเขาปิดเทอมแล้วก็มาขุดจิ้งหรีดขายกันนะครับก็ตอนนี้เด็กๆเขาก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับก็วันนี้มีพี่ FC คนหนึ่งนะครับสั่งจิ้งหรีดกับอาจารย์ดูไว้300ตัวนะครับก็วันนี้ผมก็เลยอาจารย์ดูไม่ว่างอาจารย์ดูก็ฝากผมให้มาดูให้หน่อยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะไปดูเด็กๆเขาขุดจิ้งหรีดแล้วก็ จะเก็บไว้พี่ FC คนหนึ่งนะครับที่สั่งมานะครับก็เดี๋ยวเอางี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเขาขุดจิ้งหรีดกันเลยนะครับเพราะมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กๆที่ช่วงเวลาปิดเทอมเนี่ยก็หาเงินเขาก็ไม่มีงานทำเขาก็เลยขุดจิ้งหรีดขายกันนะครับพี่ FC ทุกคนเอางี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราพาพี่ FC ทุกคนไปดูเด็กๆเขาขุดจิ้งหรีดกันเลยครับไปกันครับ ครับพี่ FC ก็บริเวณที่เด็กๆเขาขุดจิ้งหรีดนี่เป็นไร่ของชาวบ้านนะครับที่อยู่ติดเขานะครับเอางี้เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเขาขุดจิ้งหรีดกันเลยครับเราไม่ทราบว่าได้กี่ตัวนะครับ นี่นะครับอยู่นู่นนะครับแล้วก็มีป้ายคนหนึ่งฝั่งนู่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายพี่ FC ดูกันนะครับว่าเด็กๆเขาขุดจิ้งหรีดเนี่ยได้กันเยอะหรือไม่ได้กันนะครับ เพราะเด็กนี่เป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับที่อยู่ติดชายแดนนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะครับเขาก็หาขุดจิ้งหรีดขายกันนะครับพี่ FC ทุกคนนี่เดี๋ยวไปใกล้ๆนี่นะครับ ดี นี่อาเหรอ ได้กี่ตัว นี่นะครับเด็กๆเขาขุดกัน บริเวณนี้เป็นไร่ของชาวบ้านหมดเลยนะครับพี่ FC ทุกคนนี่นะครับ นี่นะครับ น้องเขาก็ใช้น้ำกล่องน้ำใส่แล้วก็รอจิ้งหรีดออกมานะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะดูนะครับนี่นะครับ ได้กี่ตัวแล้ว นี่หรือ
สอง
นี่นะครับพี่ FC ทุกคนได้แล้วนะครับ นี่นะครับ จิ้งหรีดนี่นะครับ นี่นะครับน้องเขากำลังเทน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวจะดูวิธีทำของน้องครับ คือเจ ดูดิจะออกมาไหมครับน่าจะเป็นรูจิ้งหรีดหรือรูอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคอยดูต่อไปนะครับพี่ FC ทุกคน ไม่ทราบจะออกมาหรือเปล่าโอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว ได้แล้วครับตัวหนึ่งนี่นะครับ นี่นะครับพี่ FC ทุกคน นี่ และยังมีอีกชุดหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่ FC ทุกคนเขากำลังขุดเหมือนกัน
เบิร์ด ดิเบิร์ด
นี่นะ เดี๋ยวผมจะลองเทดูนะครับพี่ FC ทุกคน นี่นะครับ
หมดละ
หมดแล้วไปแล้วเหรอ ไปตรงไหนต่อ
ไม่รู้มันอยู่ไหน
น้องกำลังหารูจิ้งหรีดอยู่นะครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวจะไปดูนู่นอีกท่านนี่ ไหนเจอยัง เจอไหมอันนี้น้องเขาเจอรูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถอนหญ้าให้น้อง นี่นะครับ เขาจะไม่ใช้จอบขุดนะครับเพราะเป็นที่ของเขานะครับที่ของชาวบ้านเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะว่าผมจะเอาน้ำ หยอดน้ำลงไปนะครับนี่ออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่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  นี่ครับ
Ada mila pula.
น่าให้พวกนี้หน่อยเอาได้เยอะ
ตอนนี้กำลังออกมานะครับ เร็วๆ มีน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับนี่ครับถือตะกร้ามาด้วยนะครับผมไม่ทราบว่าทำอะไรนะครับ มาแล้วนาย มาก็
มาไปกิน
มาตะกี้เนี่ยพาลี
ชีวิต
ได้2ตัวแล้วครับนายดูดิ นะ อ๋อน้องเขาจะกรอกน้ำนะครับใช่ไหมในตะกี้นี่นะครับ FC ทุกคน นี่นะครับ นี่หลี นี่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 ออกมานี่แล้วออกมานี่แล้วจับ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 ได้แล้วครับอุ้ยหลุดแล้ว นี่หลีนี่ได้แล้วครับนี่นะครับ นี่ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ นี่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 
แล้วก็
อย่าพูดดอไม่ได้
ต้องเทน้ำอีกทางนี้
เทน้ำทางนู้นออกทางนี้นะครับพี่ FC ทุกคนนี่นะครับ
เว้ยมี3รูด้วย
เดี๋ยวร้อยมันลดไป นะ
ได้ไปห้ารู ชื่อให้กูด้วยนะ เอาดีกูเรียกมึงนี่มึงไม่ได้ยินหรอกหูหนวกเหรอ
นี่นะครับ
กูชอบดอ
หาทะเล นี่รูหนูดูดินี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ เอาดีจุนดิหมอ
น่าจะเข้ารูไม่ออกมาแล้วนะครับ
เอาดีมึงจะห้าขุดไหม
เทไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะไปดูน้องเขาอีกท่านหนึ่งนะครับ ได้ไหม นี่เหรอ น้องอีกสองอยู่นู่น ไป นี่เหรอ ฮะ นี่เหรอ เฮ้ยกว่าตะกี้วะ
โอเคบี้หรอ
เอ้ยจอเลย
เฮ้ยนี่เลย โอ้ยมา
นี่นะครับเด็กๆเขา นี่นะครับ แสงมันสะท้อนหน่อยนะครับพี่ FC ทุกคน นี่นะครับ จิ้งหรีดนะครับ นี่ตัวอ้วนๆเลยนะครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวพี่ FC ที่สั่งกับอาจารย์ดูเดี๋ยว ไม่กี่วันนี้เดี๋ยวอาจารย์ดูจะส่งให้นะครับเพราะตอนนี้ผมก็ดูเด็กๆมาดูเด็กๆเขาขุดกันนะครับผมก็จะ
มีดผ่านมีด
ช่วยเด็กๆขุดด้วยนะครับพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมช่วยน้องผู้ชายที่นู่นนะครับพี่ FC มีป้านู่นอีกท่านหนึ่งนะครับไปขุดอยู่ฝั่งนู่นนะครับ ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขอโทษพี่ FC ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ตรงโก้กูนะ
นี่เหรอ
ดูนี่เกะดูนี่นะ อันนี้ละ นี่ก็ให้ลูก
มันไปอีกรูนึงแล้ว
เอามีด ทุกคนเอามีด
ไหน
นี่
นี่หรือโอ้ได้แล้วครับนี่หรือ ได้อีกตัวหนึ่งนะครับพี่ FC ทุกคน
น่าจะมีแค่ 3ตัว
มีตั้งสามรู
มี3รู
แต่ต้องมีอีก2ตัว
เปิดแล้วนะ เปิดแล้วหน่อยแต่มันมีตัวเดียว
มีกี่ตัว
สี่รู มีอยู่สี่รูห้ารู
ได้อีกแล้วนะครับ อ้าวเราจะไปหารูใหม่
ไม่ไรรูไม่จ้องมาวะ
เว้ย เดี๋ยวให้ลูกเธอก็ไม่นอนลูกจะ
ไม่ต้องเทน้ำตรงนี้แล้วมึง
แค่นี้
เอาดิไม่ดู
อยู่ที่กันนั่นน่ะ
มึงเอาไปให้มันเพื่อ มันมีตัวเดียว เอาดิน่าชื่อดิ ไปห้ารู
ไปข้างใน ซื้ออะไรพูดตัวชื่ออะไร
มันรู้
อันนู้นอันนั้นคือแดะ
นี่นะครับน้องเขากำลังขุด
ไปตักต่อ
รูเดี๋ยวจะใส่น้ำ
นี้แม่ต้อง ไปตักกันรอด งั้นมึงไม่ต้องเอาไป รีบไปตักก็วิ่งกลับมาไม่ต้องตักแค่โบกนี้โบกเดียว ไม่ต้องตักโบกเล็กแล้ว เอ้ยอย่าพูดเทนะ
มีดูดิ
เลี้ยงมาให้มึงไม่เกี่ย
เอามายัง
นู่นน่ะกูให้วาสนาเอานู่น ยัง
นู่นจะตะกี้นู่นเจอ
ไหน
ขึ้นมาแล้ว
เอามายัง
นั่นน่ะ
ไหนเดี๋ยว นี่นะครับ จับเลยจับนี่
เดี๋ยวไปเปิดขวดดิ
เปิดขวดไหนโชว์ให้พี่ FC ดูหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวน้องนี่อีกท่านหนึ่งมาทำเดี๋ยวมาดูนี่นะ ชื่ออะไร
นี่อ่ะ
นี่เหรอ เดี๋ยวนายดูนาย เออนาย
นู่นนายไปตั้งน้ำ มาทำดู น้ำม่วง
หาแล้วเลย
เข้าไปอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ออกมาของ
นี่มันเทียนแล้ว
มันต้องทำ
หาแล้วเลย
อ่ะ
ไปเทลงกระป๋องเพ
น่าเอาไปตั้งน้ำซ่องอันนี้ด้วยไปดิมึงเปิดให้มันดิ
หาแล้วเลยเอาเนี่ยดีละออกมาแล้ว
ก็ไปตั้งน้ำส้มอันนี้นะไม่ต้องไปตั้งโบใหญ่นะ
มึงก็ใช้เข้าไปดิมันก็ออกมาเอง
นั่นจับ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  นี่เอาออกมาแล้ว
เมื่อหาท่อนยีมาท่อนมีดยี
มันจะเขารู้อาจารย์กันเนื้อละปู พ่อมา จับโอเคได้แล้วเปรียบ นี่นะครับ นี่ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ
ไปตักใกล้ข้อกูใกล้เต็มแล้ว
มีเปล่า มีไม่คู่เปล่าน้ำโดน
นู่น กูต้องปิดจ้า
น่าเอาไปตั้งน้
ได้
ต้องไปก้า
ำมึงไปที่ขวดเดียวก็พอ
ไปตั้งก็บอกเกลือบอกเกลือกำลังไปตั้งเร็ว
แล้วมาแพ้อุ้ยใช่ไหม
เอาไป
ลงไปเที่ยวนะถ้าอยากลงไปเพื่อนน้ำหนัก
เดี๋ยวนี้
ได้กี่ตัวแล้วนาย
สามเลย
นี่นะครับพี่ FC ทุกคน
พอดีที่มา
นี่เหรอได้ไหมที่ก่อน
เออไปไปไปมึงไปไกลๆเลย
นี่ไงเลือดปูมีเหรอ
ตะขาบลูปู ปูบะ ว่ามันตั้งแต่หาท่อเลยคือว่า
นาย ใช่ป่ะน้องเขาเจออีกรูหนึ่งแล้วนะครับพี่ FC ทุกคน
ไม่ใช่
ใช่ไหม
กูแต่หน้าตาปูตาปู
ใช่ไหม
เอาดิดิดิงู
นี่ครับน้องเขาเจอ
เอาดิไอ้ตัวที่ไปที่เลยลี่ เนี่ยดูนี่ เออมึงไม่ต้องใช้น้ำมึง
นี่ครับน้องผู้หญิงเขาเจอแล้วนะครับ เดี๋ยว ถอน เดี๋ยวมันจะส่องหน่อยต้องขอโทษพี่ FC ด้วยนะครับ จะออกมาแล้วจะออกมาแล้วครับ แดดต้อง เอามายัง ไง
ยัง
ทางนี้ ไม่เจอรูนี่ว่าไม่ใช่รู ใช่ไหมนาย ใช่ป่ะ มีฟันน้องเขาขุดแล้ว มีเทน้ำดู ได้ไหม เอามายัง นี่เหรอ
ดูไม่ค่อยรู้ เอาที่นี่ มึงจะให้กูดึงออกยังไงเนี่ย
ได้ยัง
เว้ยมีนักส่งอยู่
เดี๋ยวไปดู น้องผู้ชายนี่ก่อนนะครับพี่ FC ทุกคน ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะครับ กินน้ำจุจังเลยนะครับ
เว้ยไม่มีแล้ว
นี่ดูน้องนี่น้องผู้หญิงนี่ ได้สองกระปุกนี่นะครับ นี่นะครับพี่ FC ทุกคน มีหลายเจ้ากันนะครับเขาพูดกันหลายคนกัน ที่เหรอ เด็ที่เหรอ นี่ไงตะบุงเนี่ย นี่เหรอ ได้ต่อ
ใครมาวะ
รถใครก็ไม่ทราบนะครับนี่ อ๋อเขามาทำงาน
เออมีดอยู่ไหนวะตอนนี้ เฮ้ย โอ้ยอยู่นี่
นี่แดดก็เริ่มลงแล้วนะครับ น้องๆก็ยังคุยกันอยู่นะครับ
มีสองลูก
อะไร งูหรืออะไร กระโดดแล้ว จับ นายดิ ได้ยัง
ได้แล้ว
นาย นี่น้องเขาดีใจมากเลยนะครับนี่ นี่
หนูจะเอาไปตั้งตาแล้ว
จับกลาง นี่เลยดิพี่ไปบอกดิ เนี่ยกูจับอยู่
กูจับข้ามมาที่ผมเบื่อใครเอา
เบื่อเองเบนเนาะ
ได้กี่ตัวแล้ว
นี่หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัว
นี่ได้แล้วนะครับพี่ FC ทุกคน นี่นะครับน้องเขาจับอยู่บนมือเลยนะครับ2ตัวนะครับ เก็บแล้วครับเดี๋ยวต้องไปล้างกับน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ บิดแล้วครับ น้องนี่คนหนึ่งได้ไหม
หนามาถือขั้วแล้วก็
นี่เหรอ
เออจะดีทำไมเลย
มีกี่เพื่อนคนที่อยู่เขา
กูก็เห็นไอ้บุญชาตินี่ เดี๋ยวจะเปิดเห็นเนี่ยหนึ่งลูก
นะ
อุ้ยส่งลูกส่งลูก
นี่ด้วยนี่ด้วย
เอาที่มึงไปเอากูเรียกพ่อมึงมาดิ
ไหน
นี่หนึ่งลูกแล้วกัน นี่แล้วกันนี่ น้ำก็ไม่ถึงหมดอยู่นี่
น่าจะก็ขึ้นไปใต้น้ำก็ไปแล้วจะไป รูนู้นแล้วก็ น้ำมันนี่
ไม่มีน้ำแล้วให้ว่าจะน้ำไปตั้งน้ำดิ
ไหนคุณตะกี้จอ คุณตะกี้
น้ำมันนี่
รู้แต่ไม่มีน้ำแล้วไปตั้งน้ำหน่อย
เจอไหนนี่เหรอ
นายนี่เนี่ย มันรู้
คนไม่น้อยกูจะขุด
อะไรไหน
ไม่ต้องพูด อะไร
ไม่รู้
ไหน จะได้แล้วนะครับ ที่จะคู่กับที่มาได้ละ นั่นนั่นนั่นโอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ไหนดิจาน บุญยมมาโหลดได้บิดบ่าวว่าบิเตกยา FC
อ๋อ เนี่ยค่ะละบายละบายบายเตยยะ
บุญยมมาโหลดบิเตกยา ไหนได้อ่ะ น้องเขาขุดอะไรก็ไม่ สิงามบะ แกนี่หรือ
ไหนไหน นี่ ก็ตอนที่มันติด กูได้หนึ่งแล้วกูได้หนึ่ง
เป็นไร ไหน ปฏิเทน้ำให้
กูได้หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเอามาหน้าเยอะๆ
เยอะๆปล่อยมันปล่อยมัน โอเคโอเค
หน้าเยอะๆขุดดู
งั้นนะ
มือบื้อไปดิมันมี ว้ายมีกูได้หนึ่ง
ไหน
กูได้หนึ่ง
ไหน
กูได้หนึ่ง
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ออกมาดิ นายะกูจะเทนะ
เทน้ำ ไงปล่อยปล่อยปล่อย
เยอะเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้วนั่นนวดมันนวดมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยหัวมันจับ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 
น่าจับ
ได้ไหม
ได้
ไหน
นี่
โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ FC ทุกคน นี่นะครับ นี่
ไปให้หนูจับกันหนูจับกูได้
เอา จาน
ไม่รู้จาน
เอาจานอยู่ไหนอี
ใจดีที่แบบกูได้อันหนึ่ง
อ๋อ เจ้านายไปไหน
อันนี้
อ่ะถือเดี๋ยวจะ
น่าเอาเก็บพวกไปหาพวก
อย่างนี้พี่ FC ทุกคนเดี๋ยวผมจะช่วยเด็กๆขุดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขอปิดกล้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมจะช่วยเด็กๆเขาขุดจะได้เยอะๆนะครับจะได้พี่ FC ที่สั่งมาจะได้เดี๋ยวอาจารย์หนูก็จะได้ส่งไปให้นะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนนะครับ ยังไงก็พี่ FC ทุกคนครับตอนนี้เด็กๆเขาก็เริ่มขุดจิ้งหรีดได้เยอะแล้วหรือว่าจิ้งโก่งครับตอนนี้ได้เยอะมากพอมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะช่วยเด็กๆเขาขุดก่อนนะครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอปิดกล้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ FC ทุกคนอย่างนั้นผมขอกลับลาก่อนนะครับสวัสดีครับ